สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานธีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มชกเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที มาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่หนึ่งของมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ มุมแดงใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสา พบกับมุมน้ำเงินกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่าง คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ มุมแดงก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์พบกับมุมน้ำเงินท็อปกันกอการลวก คู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์ มุมแดงไผ่แดงกอการลวก พบกับมุมน้ำเงินรุ่งแสงตะวันสพาราช คู่เอกคู่ที่สี่ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ มุมแดงวันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสน พบกับมุมน้ำเงินหยกคีรีทีเอ็นมวยไทย เปิดหัวคู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสีนัดแก้มือล้างตาพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ มุมแดงใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสาอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดสงขลา ซ้อมที่สิงห์มาวิน ชื่อเดิมใจเพชรสิงห์มาวิน เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มรัดมัดตีอาวุธหลากหลายบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล์ล่าสุดกุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนยาซีนสิงห์ป่าตอง มีนาคม หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนน้องเดียโด่งเมืองคอน เมษายน หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่าง มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่าง อายุ ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร เป็นมวยเข่าจังหวัดเชียงใหม่ ซ้อมที่กองทัพภาคที่สาม จังหวัดเพชรบูรณ์ ชื่อเดิมกอไผ่ยิ่งเจริญฟาร์ม เป็นมวยเดินเปิดเกมสาดแข้งเตะขาต่อยหมัดขวางหน้าดันแทง ปั้มตีแข็งแกร่ง บู๊ดุดันครับสามไฟล์ล่าสุดธันวาคม หกสิบหก แพ้คะแนนรักทุกคนฟอร์ดตอรามอินทา กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ชนะน็อกยกสาม ก้องพิภพ ชอโค้ดยูฮะอีซูซุ เมษายน หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสา เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่ช่วงชก จังหวะฝีมือความเร็วและทางมวย บรรยากาศหน้าเสือดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสาจะเบียดชนะย้ำแค้นได้อีกครั้งจากกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างไปได้อย่างสนุกมันครับ คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ มุมแดงก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์อายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายจังหวัดสุรินทร์ ซ้อมที่ชห้าพยัคฆ์ชื่อเดิมก้องสุรินทร์สอดำเนิน เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มรัดมัดตีอาวุธหลากหลายบู๊ดุดันครับ สามไฟล์ล่าสุดตุลาคม หกสิบหก แพ้คะแนนทองลำพูนไม้หมอนฟอเรส ธันวาคม หกสิบหก แพ้คะแนนยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตสายผิว มีนาคม หกสิบเจ็ด แพ้น็อกยกสอง ทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสอีกครั้งครับ มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินท็อปกันกอการลวกอายุ ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายจังหวัดนครราชสีมา ซ้อมที่เกียรติทรงฤทธิ์ชื่อเดิมท็อปกันเกียรติทรงฤทธิ์เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายมีหมัดหนักแรงบู๊ดุดันครับสามไฟล่าสุดมกราคม หกสิบเจ็ด ชนะน็อกยกสี่ พลังเพชรชอแชมเปี้ยน กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรี มีนาคม หกสิบเจ็ด แพ้น็อกยกสอง เทพมังกรชาญชัยมวยไทยยิม เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่เวทที่ชก ความคุ้นชินเวที สภาพร่างกายและการยืนระยะดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์จะบดชนะแจ้งเกิดได้จากท็อปกันกอการลวก ไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นมันครับ เดินทางมาถึงรองคู่เอกคู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์ มุมแดงไผ่แดงกอการลวก อายุ ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดนครปฐม ซ้อมที่เกียรติทรงฤทธิ์ ชื่อเดิมไผ่แดงเกียรติทรงฤทธิ์ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มรัดมัดตีเหนียวอาวุธหนักแรงบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดมกราคม หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนเพชรเชียงยืนจิตเมืองนนท์ กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ มีนาคม หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนก้องกุลาจิตเมืองนนท์ มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินรุ่งแสงตะวันสอพาราช อายุ ยี่สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายเข่าจังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมที่สอพาราช ชื่อเดิมตะวันศึกอบุญชอบ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวปั้มรัดมัดตีเด้งตีแทงยัดไส้อาวุธหลากหลายมีหมัดมีศอกแรงบู๊ดุดันครับ สามไฟล่าสุดกันยายน หกสิบหก แพ้น็อกยกหนึ่งแบทแมนออัจฉริยะ ธันวาคม หกสิบหก ชนะคะแนนหยกพลันชัย มกราคม หกสิบเจ็ด แพ้น็อกยกหนึ่งไมเคิลบางเทามวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่สภาพร่างกาย และจังหวะฝีมือความเร็วดีกว่า เกมปลายดีกว่า บรรยากาศหน้าเสือดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ไผ่แดงกอการลวกจะเบียดชนะรุ่งแสงตะวันสอพาราชไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นมันครับ คู่เอกคู่ที่สี่ของศึกมวยไทยเจ็ดสีนัดแก้มือหลังตาพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ มุมแดงวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสนอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดนครพนม ซ้อมที่ศิษย์สารวัตรเสือ ชื่อเดิมวันชัยน้อยสิงห์ปาปากน้อย เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกในในดีเตะซ้ายต่อยซ้ายสาดแข้งเจาะยาง คว้าคอล็อกลัดตีอาวุธหลากหลายครับ ไฟล่าสุดตุลาคม หกสิบหก ชนะคะแนนอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดพฤศจิกายน หกสิบหก ชนะน็อกยกสี่ เจเจ อพิมลศรี มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินหยกคีรี ทีเอ็น มวยไทย อายุ ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยเข่าจังหวัดสุรินทร์ ซ้อมที่ค่าย ทีเอ็น มวยไทยยิม ชื่อเดิมหยกคีรีสอเพชรจำรัด เป็นมวยเข่าเตะต่อยแรงปั้มรัดมัดตี เด้งตีขยันออกอาวุธแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันครับ สามไฟล่าสุดธันวาคม หกสิบหก ชนะคะแนนเพชรสังวานสอสมานกาเมน กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม เมษายน หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนหานเพชรเกตเพชร เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่เวทที่ชก ความต่อเนื่องในการขึ้นชก ความเร็วดีกว่า มีลูกหักลูกเท สภาพร่างกายและวงในดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่หยกคีรี ทีเอ็นมวยไทย จะบทชนะแก้มือได้จากวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน ไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชกของศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ที่ หนึ่ง ใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสา จะเบียดชนะย้ำแค้นได้อีกครั้งจากกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่าง คู่ที่สอง ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์จะบทชนะแจ้งเกิดได้จากท็อปกันกอการลวก คู่ที่สาม ไผ่แดงกอการลวกจะเบียดชนะรุ่งแสงตะวันสอพาราช คู่เอกคู่ที่สี่ หยกคีรี ทีเอ็นมวยไทย จะบทชนะแก้มือได้จากวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสนไปได้อย่างสนุกมันครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชก คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้พี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้าม ให้กับทางช่องจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงโชคดี รวยๆเฮงๆ กับทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ